สวัสดีครับ ถ่ายคลิปมาสองปีมาหาเดือนแล้ว มีอุปกรณ์อย่างแหน่เบิ่งเด้อพี่น้อง มีกล้องมือถืออันหนึงครับ iPhone สิบเอ็ด ใส่ตัดต่อในตัวนี้เลย ใช้แอป iMovie นะครับ แล้วก็มีขาจับมือถือ Ulanzi นะครับ สองร้อย ขาตั้ง Ulanzi คือกันเด้ ร้อยห้าสิบ เป็นสามร้อยห้าสิบแล้วครับพี่น้อง แล้วก็อะแดปเตอร์ต่อไมค์นี่เอาว่าบอกราคาเลยนี่ซื้อจาก Apple ครับ กับไมค์อันหนึ่ง เวลาบอกนี่เสียงมันชัดแฮงตอนนี้เขาใส่ไมค์ของกล้องเลยเนี่ยกล้อง iPhone ครับ นี่ครับยืมโทรศัพท์ไอเป็นไทยสุดยอดไม่ใช่นี่ครับ อุปกรณ์ถ่ายคลิป โฟร์ เค นะครับ ถ่ายแบบ โฟร์ เค ถ่ายแรกตั้งแรกนอนแล้วแต่เฮาตั้งค่าเอาเลยครับได้หมดแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมอันหนึงครับ อันนี้เวลาที่ถ่ายแนวตั้งก็ยืมเพิ่นซื้อมาจากบาทกันเนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท
นี่ซื้อมาร้อยห้าสิบครับนี่ครับโคตรโคตรทนโคตรแข็งครับ ตากผ้าก็ได้ครับ อันอันนี้ยาวยัง
ตากางเกงในเลยด้วย
ตากเกียงได้ก็ได้นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะเพื่อนๆบอกว่าถ่ายหลายครับ เจอกันเทปหน้าครับ เอ้ยมีมีไม้มีไมโครโฟนพร้อมไมค์ไวเลสสลาบูนิกบอได้หาสิบเมตรบ่ได้นี่ย่างไปไกลๆก็บอได้แต่ว่านี่ใส่ไมค์ของมือถือครับ เจอกันเทปหน้าครับ